You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนนะคะสำหรับมื้อนี้มาเจอกับเอ็มอีกแล้วค่ะ กับช่องเอมี่ Channel สำหรับมื้อนี้นะคะเอ็มพาทุกคนมากินนะคะ นี่จ้าตำทะเลสองใจค่ะพี่น้อง ใจหนึ่งก็อยากกินตำหอยแครงนะคะ ใจหนึ่งก็อยากกินตำกุ้งสดนะคะ มันก็เลยเป็นเมนูที่ชื่อว่าตำทะเลสองใจจ้ะ <laughs> สำหรับมื้อนี้นะคะเอ็มพามากินตำทะเลสองใจหรือว่าตำกุ้งสดหอยแครงนะคะ ใส่มะระจ้า แล้วก็ผักเครื่องเคียงผักแกล้มเฮานะคะ ก็จะมีผักสลัดนี่ค่ะ แล้วก็มีผักคะจ้านี่ผักคะอ่อนๆเลยนี่พี่น้อง ผักสลัดผักคะนะคะ มื้อนี้ตำแบบรสชาติเผ็ดจิตจาดนะคะ มาชวนพี่น้องทุกคนนะคะ มากินนำเอมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเอมด้วยค่ะ กับช่อง เอมี่ Channel นะคะ ใน YouTube นะคะ แล้วก็แฟนเพจ เอมี่ Channel ใน Facebook นะคะ อย่าลืมนะจ้า แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเอมนะคะ วันนี้พาพี่น้องมากินอีกแล้วจ้ะ ไปค่ะทุกคน ขึ้นฮ้านแล้วเราก็ลงมือกินกันเลย อันดับแรกเลย ซดน้ำมังกร รสชาติเป็นจั่งใดเนาะ อืม เบิ่งแน่พี่น้อง สีน้ำปลาแดก มักพริก ใส่แบบเผ็ดนะคะมื้อนี้ อ๋อ แซ่บ เผ็ดเปรี้ยวหวานคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่กุ้งตัวเด้งๆเลยจ้า มาเด้อค่ะ มากินนำเอมเด้อจ้ะ มาค่ะ อือหือ อื้อหือ แซ่บ เปรี้ยวนำค่ะมื้อนี้ รสชาติเปรี้ยวนำ อือหือ อืม เขาทาปานเลือจ้ะ หมายถึงว่าแซ่บ <laughs> รายการมันรสชาติ อือหือ ตำใส่มะระ อืม มื้อนี้บ่อยากข้าวปุ้นค่ะ บ่มีข้าวปุ้นเด้อมื้อนี้ ปลาขาอ่อนๆกันเลย นี่ค่ะพี่น้อง กุ้ง เมียงกับผักขาไปเลยแซ่บ วันนี้ฮะก็เลิกงานนะคะ อยากกินอีหยังแบบซีดซาดแซ่บๆ อืม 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 มีคอยคือตำแซ่บพอ แซ่บจ้ะ หอยแครง ช่วงนี้ก็ออกไปไสบ่ได้นะคะ เคอร์ฟิวหลังสี่ทุ่ม อืม แนะนำให้ทุกคน เฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้านจ้ะ อืม จับไปเลย แซ่บพี่น้อง เออ อือหือ อือหือ รู้สึกสิเหงาข้าง บ่บอกกับลูกค่ะ ว่าแสบส่ำใดเสียงดูด อืม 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 กุ้งค่ะ อือ อืม น้อยละ วันนี้กุ้งตัวใหญ่อยู่นะคะ เด้ง กุ้งเด้ง อือหือ น้ำปลาแดกกันนัว เปรี้ยวน้ำ อืม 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 เปล่าอะไร อืมมาเด้อพี่น้อง แซ่บ อืม อืม แซ่บอีหลีค่ะบ่ได้เฮ็ดเอา <laughs> แซ่บอีหลีเนี่ย เผ็ดพร้อมอืม อืม กินมะเขือเทศนำ ผิวดีจ้ะ อืม อืม บักนาว อื้อหือ ส้ม อื้อหือ แซ่บคักจ้ะ อ่า เผ็ด ขอโทษค่ะทุกคน สำหรับคลิปอัน ตำกุ้งสดสองใจนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เผ็ดจนปากโปไปละเอ็มนะ มื้อหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้เอ็มเด้อค่ะ ในการเฮ็ดคลิปของเอ็มนะคะ กับช่อง เอมมี่ Channel นะคะ แล้วก็แฟนเพจ Facebook เอมมี่ Channel นะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนกดให้เอ็มเด้อ วันนี้เอ็มไปก่อนนะคะ ขอบคุณ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนที่เขามารับชมเอ็มนะคะ กับเอ็มพี่บาเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะมื้อนี้บ๊ายบาย